พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ แปด กันยายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณมาร์กาเร็ต มาร์ติน ออสเตรเลียน แคปิตอลเทริทอรี ออสเตรเลีย ในหัวข้อเรื่องชีวิตใหม่ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ ห้า ข้อ สิบเจ็ด เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น คุณมาร์กาเร็ต มาร์ติน เป็นพยานว่า
เมื่อวานเป็นวันฤดูใบไม้ผลิที่สวยงามและมีแดดจ้า ดิฉันจึงถือโอกาสขี่จักรยานรอบทะเลสาบ ส่วนที่ดิฉันชอบที่สุดในการขี่จักรยาน คือการดูต้นไม้นานาชนิด และทิวทัศน์ที่สวยงาม ดิฉันสังเกตเห็นใบไม้ที่ผลิออกใหม่ และดอกไม้บนต้นไม้ ขณะที่ดิฉันชื่นชมกับชีวิตที่ผลิออกใหม่นี้ ดิฉันคิดถึงชีวิตใหม่ที่พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดประทานให้แก่เรา ซักเคียสมีประสบการณ์กับชีวิตใหม่นี้ หลังจากปีนต้นไม้ขึ้นไปเพื่อดูพระเยซู พระเยซูทรงต้องการจะไปที่บ้านของเขา ประสบการณ์ของซักเคียสกับพระเยซูเปลี่ยนชีวิตของเขา ทำให้เขายอมคืนเงินให้กับคนที่เขาเคยโกงไปในอดีต ถ้าเราทำตามคำสอนของพระเยซู และรู้จักพระองค์ในฐานะเพื่อนส่วนตัว และพระผู้ช่วยให้รอดแล้ว เราจะพบว่าตัวเราเองเปลี่ยนแปลงโดยพระองค์ และสามารถดำเนินชีวิตกลายเป็นสิ่งใหม่ได้เช่นกัน โดยการอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐาน และเข้าร่วมสามัคคีธรรมกับคริสเตียนคนอื่นๆ เราสามารถรับใช้พระเจ้าในรูปแบบใหม่ และสร้างความแตกต่างให้กับโลกของเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระคริสต์ทรงมอบชีวิตใหม่ให้กับทุกคน และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อการขอบพระคุณสำหรับฤดูกาลใหม่ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงดึงข้าพระองค์ทั้งหลายให้เข้าใกล้พระองค์ เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายแสวงหาการติดตามพระเยซู ขอช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายแบ่งปันชีวิตใหม่ที่พระองค์ประทานให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ